สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาเดินเล่นในสวนครับ เดินชมสวนยามเย็น แล้วก็ดูว่า พัฒนาการของต้นไม้ ที่ปลูกใหม่ๆเป็นไงบ้างนะครับ มีตะไคร้ เพิ่งปลูก2 วันที่แล้ว ตลอดแนวไปเลย นี่ต้นกล้วยครับ ต้นกล้วยนี่ เป็นพืชที่ชอบน้ำเหมือนกัน ถ้าต้นไหนได้น้ำเยอะมันก็จะโตเร็วเนี่ยเท่า โตเดือนแค่เดือนเดียวโตมาก ตัวสูงเท่าคอแล้ว มะละกอ อันนี้มะละกอเก็บมาจากข้างคลอง แถวเนี้ยเก็บมาจากข้างคลองมาเลย ข้างคลองน้ำ นี่มะละกอข้างคลองแต่มันตัวต้นสูงแล้ว มาต้องช่วยพยุงมันนะครับ อันนี้ก็มะละกอ ปลูกยาวเลย2 แถว อันนี้ก็ต้นข่า ต้นข่านี่ขยายมาจาก ข้าง เล้าไก่ ต้นนี้น้อย นี่ครับ ชมอากาศบรรยากาศยามเย็น อันนี้อะโวคาโดนะครับ ครั้งก่อนถ่ายผ่านๆ ทีนี้เราจะมาดูใกล้ๆกัน อันนี้พันธุ์ บัค แคลิเนียนะครับ เนี่ยแตกยอดดีมากเลย อันนี้ ยังไม่ค่อยแตกยอด อันนี้พันธุ์บูท คุณบูท7อันนี้ก็บูทเหมือนกัน อันนี้แบบไม่เสียบยอดนะครับ แบบไม่เสียบยอดจะ เป็นแบบนี้ อันนี้เขาเสียบยอดให้แล้ว ปี2 ปีก็ได้กิน เดี๋ยวจะดูกันว่ามัน ปลูกแถวนี้มันจะได้กินไหม อันนี้ก็ บูทเหมือนกัน อันนี้ก็อะโวคาโดพันธุ์ ปีเตอร์ ปีเตอร์อะไรเลย <laughs> พันธุ์ปีเตอร์ครับ เพิ่งแตกยอดนิดหนึ่ง ปลูกประมาณ1 เดือน อันนี้ ทานตะวันนะครับ มันเริ่มคอตกแล้ว นี่คอตก คอตกเป็นแถว เดี๋ยวอีกไม่กี่วันเราจะเก็บ เมล็ดพันธุ์ ไว้ปลูกครั้งต่อไป คอตก อันนี้ ฝรั่งทับทิมสยามนะครับ นี่ ผ่านไป1 เดือน สูงกว่าเดิมประมาณ1 ไม้บรรทัด นะครับ โตเร็วโตเร็วเหมือนกัน ตอนซื้อมาประมาณนี้ ขึ้นมาหนึ่ง โตเร็ว เดี๋ยวผมจะพามาดูว่า มีต้นฝรั่งออกลูกเป็นฟักทองนะครับ นี่ครับ จะพาไปดูนี่ ออกลูกเป็นฟักทอง เดี๋ยวจะมาดู ฝรั่งใกล้ๆกัน ฝรั่งกิมจูไร้เม็ดนะครับ ดูใกล้ๆ ครั้งก่อนดูผ่านๆนะครับรอบนี้ดูใกล้ๆนี่ เท่านิ้วก้อย นิ้วโป้งแล้วก็มี ฝรั่งนี่ปลูกง่ายครับ ทนแล้งแล้งก็ไม่ตาย ทนแล้ง ถ้าดินใครไม่ดีปลูกแนะนำปลูกมะม่วงกับฝรั่งนี่ก่อน ยังไงก็ไม่ตาย นี่ลูกเท่านิ้วโป้งแล้ว ครับ เดี๋ยวท้ายนี้ เดี๋ยวปิดคลิปกันด้วย ภาพพระอาทิตย์ตกแล้วก็นี่ครับ มีน้ำพุ วิวสวยๆ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ